สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพร้อมกับ ความ ยิ่งใหญ่อลังการมาก อันนี้คือเป็นของสะสมพอดี ผมก็ได้ซื้อตลอด แต่คราวเนี้ยไม่เคยทำคลิปแบบอธิบายละเอียดเลย วันนี้ก็เลยมีโอกาสได้ ได้ทำเอาของสะสมมามาเป็นตัวอย่างให้ดูว่าเรารับซื้ออะไรบ้างอะไรเงี้ย ก็เนี่ยเป็นของที่พบได้ตามบ้านนะครับ คือมันเป็นของสมัยก่อนที่แบบรุ่นรุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นตารุ่นยายเราเงี้ยครับ จะมี แล้วเขาเนี่ยบางคนไม่ได้สะสมหรือว่าเก็บแล้วไม่ชอบหรือต้องการ ขายเพื่อที่จะเอาเงินไปลงทุนอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มาปรึกษาผมได้ เรื่องราคาไม่เป็นไรมาคุยกัน เพราะว่าเราขายให้ให้พวกนักสะสมโดยตรง พวกที่เอาไปทำพิพิธภัณฑ์อะไรอย่างเงี้ยครับ คือราคาซื้อเขาก็ไม่ค่อยเกี่ยงอยู่แล้วครับ แต่ว่าขอให้ของสวยแล้วก็ดีแล้วก็ตรงยุคอะไรอย่างเงี้ยครับ รายละเอียดต่างๆเรื่องราคาก็มาคุยกันได้ครับ ไม่เป็นไร อันไหนอยากเก็บก็เก็บครับ ไม่ต้องขายก็ได้ ก็ลองมาคุยกันก่อนครับ ก็ลองแอดไลน์ด้านล่างเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ ส่งรูปอะไรมาประเมินเบื้องต้นกันก่อนครับ ส่วนราคาเนี่ยครับ มันจะมีตั้งแต่หลักพัน หลักหมื่น หลักแสน หลักหลายหลายล้านก็มี ของแบบบางอย่างชิ้นเดียวอ่ะ เป็นล้านเลยก็มี ใช่ครับ ดังนั้นอ่ะมันรายละเอียดมันเยอะ ก็ก็ส่งมาพูดคุยกันก่อน อย่างอย่างอย่างวันนี้ตัวอย่างที่ผมเอาเอามาให้ดูครับ มันก็จะครอบคลุมแทบทุกอย่างแล้ว อ่ะฮะ คราวนี้ เราก็จะแนะนำเป็นพวกกังไสหรือว่าลายคราม คือพวกเนี้ยจะมาในรูปแบบภาชนะที่ค่อนข้างหลากหลายเลยทั้งแจกันกาน้ำชาหรือจะเป็นแบบ มันมันจะมาในรูปแบบภาชนะเยอะเลยครับ ถ้วย ชุดชาอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีหมดเลยครับ มันจะเยอะมาก คืออย่างเงี้ย แบบเนี้ยใบหนึ่งอ่ะ ก็เป็นมาเป็นคู่อย่างอย่างนี้ก็คือหลักแสนเลยครับ แบบนี้หลักแสน อันนี้ก็หลายๆหมื่น มันขึ้นอยู่กับลายลายของลายของไอเนี้ยแล้วก็ความสมบูรณ์ พวกเนี้ยมีผลเยอะครับ อย่างกาน้ำชาแบบเนี้ย ใครอยู่ตามบ้านคนอาจจะไม่รู้ว่ามีมูลค่าเท่าไหร่ แต่ว่าอย่างเงี้ยผมรับซื้อหลักแสนเลยครับ เนี่ยอยู่ที่ลายอะไรเงี้ยครับ อย่างอย่างกาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยถ้าเกิดเป็นลายอื่นๆน่ะก็อาจจะหลักหมื่นหลายๆหมื่น แต่พอเป็นลายอย่างเงี้ยอันนี้เขาเรียกว่าลายจปรถ้าลายอย่างเงี้ยก็จะผมก็จะรับหลายๆแสนเลยครับ ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ ความสมบูรณ์นี่สำคัญครับ อ่าพวกนี้ก็คือเป็นเป็นเป็นลายครามก็สีฟ้าขาวๆเงี้ยครับส่งมาเลยใช่ก็เนี่ยแหละครับอย่างเงี้ยมีก็สีฟ้าขาวๆก็ส่งมาให้ผมได้เลย ส่วน แบบเนี้ยเขาจะเรียกว่าปั้นชาปั้นชาก็จะมีสองแบบมีปั้นปั้นหูกับปั้นสายอย่างเงี้ยถ้าเกิด เป็นใบใหญ่ๆอย่างเงี้ยลูกนึงก็หลักหมื่น หลายๆหมื่น แต่ถ้าเกิดเป็นไซส์เล็กอย่างเงี้ยราคาจะดีกว่าแบบนี้ก็จะหลายๆหมื่นบางอันบางอันลายดีๆแปลกๆก็หลักแสนก็มีครับอย่างนี้อย่างนี้เรียกปั้นชา อันนี้เรียกว่าปั้นสาย แบบนี้เรียกปั้นสายครับเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นทรงพิเศษอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็หลายๆหมื่นแบบเนี้ยลูกเนี้ยหลายๆหมื่นเลย แต่ถ้าเป็นปั้นหูก็จะเป็นแบบนี้ครับปั้นหู เดี๋ยวผมให้ดูอย่างนี้คือปั้นหู ปั้นหูก็จะมีหูอยู่ข้างๆอย่างนี้ครับแบบเนี้ยคือถ้าคนไม่รู้อ่ะเนี่ยวางไว้ตามบ้านก็จะไม่รู้มูลค่าแต่จริงๆแล้วอย่างเงี้ยถ้าอยู่เป็นคู่กันอ่ะขนาดเท่ากันทุกอย่างสีเหมือนกันแล้วก็เป็นเนื้อดีๆอย่างเงี้ยครับคู่หนึ่งอ่ะเป็นแสนเลยเป็นแสน ส่งมาที่ผมได้เงินละได้เงินแสนแน่นอนครับอย่างเงี้ยขอให้สมบูรณ์แล้วก็ดีนะครับแบบนี้คือปั้นหูอย่างเงี้ย คู่เป็นคู่กันเนี่ย นี่อย่างนี้ปั้นหูเป็นปั้นปั้นคู่ ต้องอยู่คู่กันแต่ถ้ามาแบบเดี่ยวๆก็รับครับถ้ามาเป็นเดี่ยวๆอย่างเงี้ยก็จะเป็นหลักหมื่น ปั้นจบแล้วเนอะ ต่อไปก็จะเป็น เป็นเบญจรงค์ เป็นเบญจรงค์อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าชามเบญจรงค์นะครับอันนี้ราคาเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับว่าขนาดแล้วก็การเขียนลายแล้วก็ความสมบูรณ์ครับถ้าใบอย่างเงี้ยตัวอย่างอย่างเงี้ยอันนี้ลายยักษ์ ถ้าเกิดเขียนสวยแบบเนี้ยเขียนสวยแบบเนี้ยไซส์อย่างเงี้ยแบบเนี้ยหลักแสนเลยครับแบบนี้รับหลักแสนเลย จะกี่แสนก็ต้องดูขนาดความสมบูรณ์อีกทีหนึ่งครับแบบนี้อย่างนี้เนี่ยลายที่เขียนเขียนอย่างนี้เรียกว่าเบญจรงค์ แบบนี้ก็เบญจรงค์ครับเนี่ยมันก็จะมาในหลายรูปแบบครับ มันก็จะมาในหลายรูปแบบอันนี้ก็จะมาในแบบที่เป็นถ้วยกาแฟใช่อันนี้อันนี้คือครบชุดละอันนี้คือมีจานแล้วก็มีถ้วยอันนี้เป็นลายเทพนมแล้วก็สิงห์มหาไทยนะครับ ส่วนราคาเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับสีรูปทรงอะไรอย่างเงี้ยครับใช่แล้วก็ความสมบูรณ์ ครับเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยถ้ามีตำหนิมีแตกนิดนึงอะไรเงี้ยราคานี้ก็จะหายเลยอย่างอันเนี้ยเขาเรียกว่าถมทองถมทองเนี่ยอันเนี้ยคือพาน ขนาดเนี่ยถ้าเกิดขนาดขนาดไซส์ใหญ่แปดนิ้วขึ้นไปแล้วสมบูรณ์อย่างเงี้ยอย่างใบอย่างเงี้ยหลักแสนเลยครับ ผมรับหลักแสนเลยเป็นพานกีบบัวนะครับก็คือเอาไว้รองพวกชุดชุดเช่นหมากชุดอะไรพวกเนี้ยครับก็คืออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยต้องไซส์ใหญ่นะถ้าเกิดไซส์ไม่ใหญ่ก็อาจจะหลักหลายๆหมื่น แล้วก็ต้องดูได้ว่าถึงยุคหรือเปล่าถ้าเกิดที่บ้านมีอย่างเงี้ยไม่แน่ใจอย่างเงี้ยก็ส่งมาปรึกษากันได้ครับแต่แบบเนี้ยหลักแสนเลยครับแบบเนี้ยจำไว้เลยครับหลักแสนเลย อันนี้คือ คือพานกีบบัวนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นขัน ขันพาน เป็นถมทองเหมือนกันครับ อัน อันนี้จะเป็นขันพานนะครับ แบบเนี้ยถ้าไซส์ใหญ่ๆก็คือหลักแสนนะครับ แต่ถ้าไซส์เล็กลงมาก็จะเป็นหลักหมื่น อันเนี้ย อันนี้คือไซส์ใหญ่ครับ แปดนิ้ว แปดนิ้วขึ้นไปอันเนี้ย ถ้ามี มีขันอย่างเดียวก็ได้ มีขันอย่างเดียวก็เป็นหมื่นอยู่ดี หลักหมื่นอยู่ดี หลายๆหมื่น อันนี้จะมีอย่างนี้อย่างเดียวก็ได้ครับ แต่ว่าให้ดีก็มาเป็นคู่กันดีกว่าครับ ก็จะอย่างเงี้ย ไซส์อย่างเงี้ย สวยๆอย่างเงี้ย สมบูรณ์ก็คือหลักแสนเลยครับ กี่แสนก็เราก็ต้องดู ดูลายดูอะไรอีกทีนึง อ่าฮะ อันนี้คือเป็น มันไม่ใช่มีแค่ขันกับพานนะ มันจะมีอย่างอื่นด้วยนะ มีกา มีกาด้วย มีอะไรด้วย คือบางอย่างอ่ะ ถ้ามันดีเลยอ่ะ ของเก่าถึงยุคดีเลยเป็นล้านนะ ไอ้พวกกาที่เป็นลูกๆอะครับ เป็นล้านนะ คือผมไม่ได้มีตัวอย่างมาให้ดู แต่ว่าถ้ามีลองส่งมาครับ ส่วนอันเนี้ยจะเป็นชุดน้ำชา ชุดน้ำชาก็อยู่ในยุคประมาณรอรัชกาลที่ห้า อันนี้เป็นชุดเขาเรียกว่าชุดจีโบครับ คือครบชุดเนี่ยก็จะมีอย่างนี้เลยครับ ตามภาพนี้เลยครับ มีถ้วยชง แล้วก็มีจานรอง แล้วก็มีถ้วยจิบอย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ยคือครบชุด พอครบชุดปุ๊บอะราคาจะดีเลย จะหลักแสนเลยครับ บางรายหลายๆแสน บางรายเป็นล้านเลย ชุดอย่างนี้นะครับ อย่างเงี้ยคือครบ หรือแต่ถ้าเกิดมาแบบเดียวๆอย่างเงี้ยก็ได้ ผมก็รับซื้อครับ เป็นเศษๆอะไรเงี้ย คือรับหมด คืออย่า อย่าชำรุดเยอะมาก <laughs> แต่ แต่ลองส่งมาดูก่อนไม่เป็นไรครับ เนี่ยถ้ามีครบชุดอย่างเงี้ย หลายๆแสนผมรับ พวกถาดรองเนี่ย ไม่ใช่ว่าไม่มีราคานะ พวกถาดอย่างเงี้ย ถาด ถาดที่เป็นกระไหลเงิน เป็นทองเหลืองอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยก็คือเป็น ไม่ใช่ ไม่ใช่เงินนะ เป็นแปะตัง แบบเนี้ยก็หลายๆหมื่นนะ เฉพาะถาดนะครับ อ่า เฉพาะถาดนะครับ เฉพาะถาดนะ หลายๆหมื่นนะ ไม่ใช่เงินด้วยนะ ถ้าเป็นเงินก็หลักแสนเลยครับ แบบเนี้ย อ่า เป็นกระเบื้องก็มี อย่างนี้ก็มี วัสดุเป็นกระเบื้องอย่างนี้ก็มีครับ ถ้าแบบนี้ก็จะหลายๆหมื่น หลายๆหมื่นเลย อ่า ถ้าเป็นกระไหลทองอย่างนี้ก็ชุดครบชุดอย่างนี้ก็หลักแสนเลยครับ แบบนี้ แบบนี้เป็นเงิน แล้วก็เป็นกระไหลทองครับ คือครบชุดอย่างเงี้ย แล้วก็จะเป็นชุดเชี่ยนหมาก ชุดอะไรพวกเนี้ยครับ ก็คือหลักแสนเลยครับ หลายๆแสนขึ้นอยู่กับงานเลยครับ ถ้างานสวย งานละเอียด ถึงยุค และแบบสมบูรณ์อะ สวยๆอะ หลายๆแสนเลยครับ พระเนี่ย อย่างพวกภาชนะพวกเนี้ย ไม่ ไม่ถูกนะ ดูดีๆนะ ถาดพวกเนี้ยจะเจอ พบเจอได้ตามบ้านทั่วไปเลยครับ แบบเนี้ย อย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นโถปิก อ่ะ ให้ดู อันนี้โถปิกก็หลักหมื่นนะครับ แบบนี้ จริงๆแล้วอะโถปิกแบบเนี้ย เขาจะมียอดทองอยู่ข้างบนเนี่ย อันนี้มันจะหายหายไปเนี่ย คือบางอันน่ะ มัน มัน มันนานแล้วครับ แบบเนี้ย ทองมันอาจจะหลุด ถ้าเกิดมียอด ยอดทองเงี้ย เป็นโถปิกยอดทองอย่างเงี้ย โอ้โห หลายๆหมื่นเลยครับ แล้วถ้าครบชุดก็หลายๆแสนเลยทีนี้ เป็นชุดของเขาครับอ่าเนี่ยแบบนี้นะครับอย่างเงี้ยเรียกว่าโถปิก ยอดทองแต่ยอดทองหาย ถ้ามีอย่าไปแกะเล่นนะ เคยมีบางคนเนี่ยไปแกะเอาแกะไปแกะเอายอดทองขายก็มีเอาไปชั่งกิโลขายอย่างเงี้ยห้ามเลยนะคือถ้าเกิดมันอยู่ครบชุดมันจะดีกว่าครับยังไงน้ำหนักมันมันดีกว่าทองเยอะอยู่แล้วครับอย่าไปแกะทองนะมีคนเคยแกะทองมาขายผมด้วยโถปิกอย่างเงี้ย ก็เลย ปวดหัวเลย แบบนี้ก็เป็นเหมือนกันโถปิกเหมือนกันอันนี้ก็หลักหมื่นถึงไม่มียอดทองก็หลักหมื่นถ้ามียอดทองก็หลายๆหมื่น ครบหนึ่ง ก็เดี๋ยวสรุปสรุปกันเลยนะครับเนี่ยถ้าเพื่อนๆมีเนี่ยไม่แน่ใจเนี่ยส่งมาปรึกษาส่งมาถามก่อน เรื่องราคาไม่ต้องเป็นห่วงครับผมรับเต็มพิกัดแน่นอนไม่จำกัดจำนวนเงินเลยไม่จำกัดวงเงินเลยขอให้มันสวยสมบูรณ์พอแล้วครับส่งมาถามมาปรึกษากันก่อน จะขายแล้วก็นัดกัน อ่ามันจะได้ไม่เสียโอกาสถ้าเกิดแบบพี่ไปขายสมมติสมมติมีมีคนมาซื้อพระเช่าพระที่บ้านอะไรเงี้ยแล้วแบบเขาหยิบไปอย่างเงี้ยแล้วเราไม่รู้มูลค่าเนี่ย มันเสียหายเยอะครับ มันมัน จากจะได้เงินเยอะๆกลับกลายเป็นว่าไปขายผิดที่ผิดทางมาเลยไม่ได้เงิน เยอะ ถ่ายรูปประเมินกัน โอเค ของไม่เยอะมากพี่มาหาผมหรือไม่ก็ให้ผมไปหาก็ได้ได้หมดบริการให้หมดทั่วประเทศเลยครับผมยินดีไปหาทุกที่เลย แต่ว่าถ้าเกิดต่างจังหวัดไกลๆก็ขอของแบบเยอะๆหน่อยเดี๋ยวไปหาอย่างอย่างของพวกข้างหลังพวกเนี้ยก็รับหมดนะครับอย่างอย่างตู้เป็นตู้ไม้ตู้ไม้หรือตู้มุกอย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ยเป็นพานเงิน เป็นงานงานพานพานอย่างเงี้ยกระไหลเงินกระไหลทองอย่างเงี้ยแบบเนี้ยเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับแต่ว่า หลายๆหมื่นนะบางชิ้นเป็นแสนนะครับเนี่ยอย่างเห็นอย่างเงี้ยครับอย่างนี้คือหนุมาน อย่างเงี้ยครับมันเป็นงานเก่าผมก็ชอบ บางอย่างเราชอบอะบางอย่างคือ อ่ะฮะชอบอย่างพระบูชาอย่างนี้ก็เราก็รับหมด ครับ